สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแพรวและเฮียบอยในช่อง พี บี สองสี่หนึ่งแปด on Tour กันอีกแล้วค่ะ วันนี้แพรวจะพาไปเที่ยวที่ผาชู้ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่านค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศของลานกางเต็นท์ และสายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ผาชู้ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีสะเกษ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ทางเข้าตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดสาม เมื่อเลี้ยวแล้วขับต่อเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จะถึงด่านเก็บเงินค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ ค่าเข้าผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท ค่าเข้าเด็ก สิบ บาท ค่าเข้ารถยนต์ สามสิบ บาท ค่าเข้ารถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท ขับเลยด่านเก็บเงินเข้ามานิดนึง ด้านซ้ายมือจะมีทางเข้าบ้านพักบริการสองหลัง แต่ว่าแพรวไม่ได้เข้าไปถ่ายมานะคะ เพราะว่ามีคนเข้าพักค่ะ ราคาและรูปตามภาพนี้เลยค่ะ จากบริเวณด่านเก็บเงินขับเข้ามาอีกสักพัก ทางด้านขวามือจะมีลานกางเต็นท์บริการอยู่หนึ่งจุดค่ะ ลานนี้ก็จะมีร่มเงาไม้ช่วยบังแดด มีห้องน้ำบริการค่ะ พอเราขับขึ้นมาจนสุดทาง ด้านขวามือจะเป็นบริเวณลานจอดรถค่ะ ด้านขวาของลานจอดรถจะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ด้านในมีปลั๊กไฟให้ชาร์จอุปกรณ์ได้ค่ะ จะมีตู้ให้เราช่วยบำรุงค่าไฟอุทยานอยู่ค่ะ และสามารถใช้ไฟได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ และมีกาน้ำร้อนเผื่อใครอยากจะมาใช้ต้มมาม่าหรือชงกาแฟก็ได้ค่ะ ด้านในศาลามีโต๊ะและเก้าอี้ไว้บริการ วิวบริเวณด้านหน้าศาลาอเนกประสงค์ค่ะ ด้านข้างศาลาอเนกประสงค์จะเป็นห้องครัว สามารถสั่งอาหารตามสั่งหรือเมนูง่ายๆได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นบริเวณห้องน้ำ จะเป็นแบบอาคารเดียวแบ่งฝั่งชายและหญิง ด้านขวาเป็นของผู้ชาย ด้านซ้ายเป็นของผู้หญิง ตรงกลางมีห้องน้ำสำหรับรถเข็นไว้บริการ ด้านในห้องน้ำมีบริการทั้งห้องสุขาอย่างเดียวแบบชักโครก และห้องอาบน้ำอย่างเดียวแบบฝักบัวค่ะ ด้านในห้องน้ำสำหรับรถเข็นค่ะ ไปดูจุดอื่นถัดจากบริเวณลานจอดรถกันค่ะ ด้านข้างลานจอดรถจะมีแยกทางขวาสามารถขับต่อเข้าไปบริเวณบ้านพักได้ค่ะ ซึ่งจะมีบริการอยู่สองหลัง รายละเอียดตามภาพค่ะ ไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายเส้นทางและบรรยากาศด้านหน้าบ้านพักมาให้ชมนะคะ เพราะว่ามีคนเข้าพักเต็มค่ะ ถัดมาจะเป็นจุดทิ้งขยะ และป้อมสำหรับติดต่อกางเต็นท์ เช่าเต็นท์และอุปกรณ์เครื่องนอน รวมถึงติดต่อเกี่ยวกับบ้านพักและสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ จะมีเอกสารให้เรากรอกรายละเอียดการเข้าพักค่ะ ถัดมาคือร้านค้าสวัสดิการ มีหมูกระทะขายชุดละห้าร้อยบาทค่ะ ด้านในร้านค้าสวัสดิการค่ะ ด้านข้างร้านค้าสวัสดิการจะเป็นร้านกาแฟค่ะ ด้านหน้าร้านค้าสวัสดิการจะเป็นร้านประกอบอาหารและนั่งรับประทานอาหาร ไปดูบริเวณลานกางเต็นท์กันต่อค่ะ ด้านในลานก็จะมีป้ายข้อห้ามต่างๆบอกไว้ด้วยนะคะ จะเป็นลานหญ้าโล่งๆไม่มีร่มเงาไม้ช่วยบังแดดค่ะ จัดพื้นที่กางเต็นท์สำหรับคนที่จองออนไลน์มาไว้ด้วยค่ะ และสำหรับคนที่นำเต็นท์มาเอง เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้นำไปกางด้านหน้าของเต็นท์อุทยานค่ะ ต้องกางบริเวณพื้นที่โล่งๆ บริเวณด้านหลังหรือด้านข้างของเต็นท์อุทยานนะคะ ด้านในสุดของลานกางเต็นท์จะเป็นบริเวณที่ทำการอุทยานค่ะ ด้านหน้าของที่ทำการอุทยานจะมีเต็นท์โดมบริการสองหลัง ราคาหลังละ สองพัน บาท ผู้ใหญ่เข้าพักได้สองคน ถ้ามีเด็กเล็กสามารถนอนเพิ่มได้ประมาณไม่เกินสองคนค่ะ ด้านซ้ายคือเต็นท์โดม ดี หนึ่ง ด้านขวาคือเต็นท์โดม ดี สอง ด้านในเต็นท์โดมค่ะ วิวด้านหน้าเต็นท์โดม ดี หนึ่ง วิวด้านหน้าเต็นท์โดม ดี สอง วิวด้านหน้าลานกางเต็นท์ค่ะ บริเวณด้านล่างมีเต็นท์กระโจมไว้บริการสามหลัง ราคาเต็นท์กระโจมบวกโคมไฟหลังละหกร้อยบาท ตรงมุมนี้มีบริการอยู่สองหลังค่ะ และตรงนี้อีกหนึ่งหลังค่ะ แต่ว่าตรงมุมนี้เพิ่งซ่อมพื้นไม้เลยยังไม่ได้เอากระโจมมากางนะคะ และตรงบริเวณลานฮอลล์ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ และนี่คือประวัติเรื่องเล่าขานตำนานผาชู้ค่ะ รวมถึงสายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ